สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
ครับโอ้ยครับได้ไงจ้า
วันนี้ เออ จ้ะวันนี้มาบันทึกเทปรายการอะไรคะ
อ๋อ5 4 3 2โชว์จ้า
5432โชว์หูย
มาทำอะไรกันเนี่ย
รายการดังเลยนะคะ
ดังมากจ้า
วันนี้โอปอให้ได้เกียรติสัมภาษณ์น้องทรายนะคะเผอิญวันนี้รายการเขาจุดธูปเชิญมา
จ้า
ก็เลยได้กลับมาบันทึกเทป
ฮะ
เป็น guest รับเชิญของใครนะคะ
จ้า ของน้องเบลบันทิตาจ้า
โลดเพลงเขาดังๆชื่อเพลงอะไรนะคะพี่
เพลงอ๋อเสียวที่เปี่ยวจ้า
ว้ายตายแล้วพี่ยังเสียวที่เปลี่ยวอยู่อีกเหรอคะ
เอ๊ะชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เสีย
เสียงที่เปลี่ยนใช่ไหมอ๋อเสียงที่เปลี่ยน
ที่เปลี่ยนใช่ค่ะ อืม
สักอย่างแหละพี่จำไม่ค่อยได้เพราะพี่ไม่นิยม
ใช่แล้ว ทำไมอะคะเพราะอะไรถึงไม่
พี่ออกแนวพี่ต้องแบบว่าออกตลาดตลาดนิดนึง ต้องสากลสากลด้วยแหละ
อ๋อ อืม
แบบอย่างเช่นเพลงคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่ให้ว้า พี่จะไม่ร้องเยอะจ้ะ
<laughs> วัน ถูกใครเอออันนี้มาในคอนเซปต์อันนี้มีใครขอร้องไว้ไหมคะ
ไม่มีใครขอร้อง
ยังไงคะ
มีแต่คุณแม่ขอร้อง
คุณ <laughs> คุณแม่ทำอะไรไว้นะคะ
แม่บอกว่าอย่าไปตอบโต้
ทำไมคะ
บอกคุณแม่ขอร้อง
<laughs> วันนี้มากับใครคะพี่
มาคนเดียว
ไม่จริงค่ะ
อ๋อมาอีกคนนึงจ้า
ใครคะไหนพี่ลองเรียก
พี่มามลาคนนี้ไงจ้า
ไหนเรียกเข้ามาสิคะ
พี่มามพี่มาม พี่มามมาเร็วๆมาดูเร็วๆเร็ว
อ้ายพี่มัม
สวัสดีค่ะ
สวยสวยมากพี่มัมวันนี้ดีใจไหมคะได้ร่วมงานกับน้องทราย
ตอนแรกมัมก็ดีใจที่มัมได้ออกรายการ
ฮะ
แต่มัมเสียใจตอนที่มัมมาอยู่กับมัมนี่แหละ
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
<laughs>
เหมือนคนเมื่อคืนจำได้ไหมที่ไปนอนโรงแรมแล้วมีคนใต้เดินมาด้วยกัน
จำได้
แล้วก็ทักเราเลยอ่ะ
ทักว่าไง
ฮะ
ทักเป็นภาษาใต้ฟังไม่ค่อยเข้าใจ
ว่า
เหยียดแหม่มตัวไร
แล้วบอกว่าไงอ่ะ
แล้วก็ขอบคุณเขาโอ้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบโต้ยังไงดี
<laughs> ขอบคุณ เหรอจ๊ะ
เราไม่รู้ว่าเหยียดแหม่มตัวไรแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่เราก็ไม่ค่อยรู้หรอก
พี่น้องทรายรู้ไหมคะแปลว่าอะไรคะ
ไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
พี่ไม่ค่อยไม่เข้าใจแบบว่าเอ๊ะเขาพูดกันนี้เขาบอกหมายความว่าไงชมเราสวยมั้งเนาะ
จริงเหรอคะ
จริงเขาชมเราสวยอ่ะ
ไม่ก็ถามมึงเป็นตัวอะไร
อ๋อเหรอ ใช่เหรอ
ถูกพี่มัมสวยตลอดนะคะดูดีตลอดดูสิ
สวยตลอดเลยค่ะ
อื้อหือ
ตอนนี้ทำธุรกิจใหม่นะคะ
อะไรคะพี่
เมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าค้าขายแบบขายที่ของที่บ้านตอนนี้ทำขายตรง
จ้ะ
อุ้ยพี่มัมช่วงนี้ขายตรงเหรอคะเป็นพวกแอมเวย์หรืออะไรพวกนี้เหรอคะ
ไม่ทราบว่าแอม
ไม่ใช่แอมเวย์ขายตรงไง
ยังไงตรงไหนคะ
ตรงนี้
อ้า
ลองดูไหมคะ
นี่ตำแหน่งใหญ่อะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อบตเลย
อบตองค์การบริหารส่วนตำบลเหรอ
เอาบริเวณตูดนี่แหละ
<laughs> ตายแล้ว
ใหญ่ใหญ่เนาะ
ตำแหน่งใหญ่เลยอ่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้มารายการนี้
รู้สึกดีเลยอ่ะ
ร้อนมั้งไหม
ร้อนเผาๆตอนแรกเกือบเข้าไม่ได้
แล้วเขาให้เข้าสตูดิโอไหม เพราะว่า
สายสิญจน์พาดเต็มเลย
เหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมเข้าได้อ่ะ
เราก็ไม่กล้าเข้าก็มีคนไปแหวกสายสิญจน์ไง
จริงหรือเปล่า
โดนตัดเลยอ่ะ
เหรอ
เกลียดปากมันมากเลยนะ
ติดตามการเจอกันได้2คนนี้ใน YouTube นะคะ บ๊ายบาย